สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ 11 1 2 3 ฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม 2564 นะครับ แรม4ค่ำเดือน 8 ปีฉลูวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้นะให้ใช้ฤกษ์ <laughs> ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆนะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตานะครับฮัลโหลโอเคได้ยินนะนึกว่าไม่ได้ยินนะบันทึกแล้วมันไม่มีเสียงนะโอเคอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของผู้ที่ฝันกันก่อนเลยนะครับสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น4ค่ำนะความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนายนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็นจริงตามนั้น ฝันได้เงินก็ได้เงิน ฝันได้ทองก็ได้ทองนะครับ สมหวังในทุกประการ ฝันว่าคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลแจ็คพอตรางวัลที่1คุณก็จะเป็นไปตามนั้น นะก็ขอแสดงความดีใจด้วย นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาในวันนี้ทำอะไรก็โดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบ นะอย่างที่อาจารย์บอกคุณ ไปก่อนหน้านี้ว่าในวันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในดวงชะตา ในช่วงจังหวะเวลาที่ไม่ดีนะตั้งแต่กี่โมงนะอยู่คุณรอติดตามในช่วงของปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ได้เลยนะครับ ดวงชะตาวันนี้สำหรับผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์ ท่านรักมาก นะถือว่าคุณจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมดี สระหัวใหม่ในวัน จันทร์จะมีลาภตัดผมใหม่วันจันทร์มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์ก็มีลาภ ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดี นะครับ โอเค นะอันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยนะ เดี๋ยวจะมาถึงช่วง กับหลิงหุยนะมาเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อน เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ เป็น นะใบที่ 15 นะครับ ช่วงชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยมีอุปสรรคให้ระวังอาจจะมีปัญหากับผู้หญิง หรือผู้ใต้บังคับบัญชาคุณไม่ควรที่จะมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ นะครับจะต้องรอบคอบให้มากนะสิ่งที่คุณคาดหวังหรือปรารถนาก็มีอุปสรรคไม่ค่อยที่จะราบรื่นสักเท่าไหร่ ในเรื่องของความรักก็มีแต่ปัญหา นะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ เข้าทำความเข้าใจกันได้ ในเรื่องธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหาติดขัดนะครับทำให้ท่านเนี่ยขาดทุนอย่างไม่คาดคิด ในเรื่องของการหางานทำเนี่ยนะยังคงต้องรอคอยงานต่อไปนะครับ คะแนนสอบการแข่งขันของคุณในวันนี้ถือว่าคะแนนสอบก็ยังไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคะแนนสอบก็ต้อง ตั้งใจนิดนึง นะก็จะเป็นผลดีนะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีกันเลยนะว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับหรือถ้าตามเกณฑ์ดวงชะตาคุณเนี่ยนะตามเกณฑ์อายุโหรตกที่ภูมิพระจันทร์ นะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนนะครับสีที่ควรเว้นในวันนี้เลยให้เว้นสีแดงนะเพราะว่าสีแดงเป็นกาลกิณีสัญจรนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเหลืองสีขาวสีม่วงสีส้มสีฟ้าเป็นต้นสีที่ดีสุดเลยก็คือสีม่วงสีที่รองลงมาก็คือสี ฟ้าน้ำทะเลนะครับทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ดวงชะตาของคนที่ไม่ดีประจำในวันนี้เลยนะครับก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะดวงชะตาคุณเป็นกาลกินีสัญจรประจำวันให้ระวังในเรื่องของความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับในเรื่องของไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตาหรือในเรื่องของความหยิ่งยโส นะครับของเจ้าชะตาจะสร้างความเสียหายหรือปัญหาอุปสรรคให้เกิดขึ้นต่อมาดวงชะตาคนที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์คนเกิดในวันเสาร์เนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นสีประจำวันนะเพราะฉะนั้นสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆที่เกิดขึ้นจะนำผลประโยชน์และนำรายได้ต่างๆมาให้กับเจ้าชะตาแม้จะมาช้าไปบ้างแต่ก็ได้มามากชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับคุณจะได้มาจากบุคคลซึ่งเป็นคนที่รูปร่าง ผิวคล้ำรูปร่างใหญ่นะครับพูดจาน้อยนะหรือพูดแต่ละครั้งออกมาได้แสบสันนะใช้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมให้กับเจ้าชะตาประสบผลความสำเร็จต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับถือว่าเจ้าชะตาจะมีความรู้ในเรื่องของวิชาการมากขึ้นส่งผลให้เจ้าชะตามีความมั่นคงในชีวิตความรู้สติปัญญาคือทรัพย์ทำให้เจ้าชะตาเกิดความมั่นคงดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ไหนในวันนี้คุณจะมีโอกาสได้เงินได้ทองประสบผลความสำเร็จต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับถือว่าเจ้าชะตาจะเหน็ดเหนื่อยกับความเชื่อนะครับหรือเหน็ดเหนื่อยกับอบายมุขต่างๆที่เข้ามาหรือเจ้าชะตาให้ความสนใจจะทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยหรือจะต้องพยายามไขว่คว้าเพื่อให้ประสบผลความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้แต่ผลตอบรับตอบแทนกลับได้ไม่คุ้มค่าตามที่เจ้าชะตาคาดหวังเอาไว้ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนและรับการอุดหนุนจุนเจือทางด้านการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างที่ดีซึ่งลักษณะคนที่ช่วยเหลือเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ผิวพรรณผิวขาวหรือขาวเหลืองมีฐานะทางด้านการเงินที่ดีในเรื่องของคำพูดพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนเป็นคนที่ มีคนให้การเชื่อถือในคำพูดของเจ้าชะตาจะส่งผลให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยประณีตเกรงใจคนในเรื่องของการพูดคุยหรือการสื่อสารต่างๆก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะในเรื่องของกิจการการงานต่างๆหรือสิ่งที่เจ้าชะตาให้ความสนใจต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารนะครับคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะโรคที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดอุบัติเหตุกล้ามเนื้อภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยที่จะดีนักในวันนี้ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อหรือสัญญาตลอดจนถึงคำพูดคำจาของเจ้าชะตาจะส่งผลให้สังคมคนรอบข้างให้การเชื่อถือในคำพูดให้ความศรัทธาและเกรงใจเจ้าชะตามากขึ้นมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายมีวาสนาที่ดีประสบผลความสำเร็จ เพราะฉะนั้นนะครับดวงดาวในวันนี้อย่างที่บอกเนี่ยนะ ดาวที่ยังเสียอยู่ก็จะมีดาว อาทิตย์ จันทร์อังคารราหู นะ พุธศุกร์ก็ยังไม่ดีเต็มที่นะในดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องระวังนะช่วงเวลาคือหลังช่วงบ่ายไปนะหลังเที่ยงเลยก็ได้โดยประมาณ หลังเที่ยงไปจนถึง6 โมงเย็น นะช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆนะครับก็ดูแลตัวเองนิดนึงถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปไหนอยู่บ้านนะนอนดูหนังฟังเพลงสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องอื่นๆวันนี้ดาวจันทร์ก็ครับทับดาวศุกร์ ช่วง 7:32 น.ก็ถือว่าช่วงเช้าเนี่ย ดีในเรื่องของการงานดีการเงินดี นะครับ ก็จะมีเสน่ห์ด้วยนะและดาวจันทร์ก็ทับอังคารช่วงเวลา 15:15 น.นะให้ระวังในเรื่องของปัญหาชู้สาวสุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีนัก แล้วก็อาจจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับ โอเค อันนี้มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็วเลยนะชาวราศีเมษดวงคุณเนี่ยในเรื่องของการงานดาวการงานของคุณในวันนี้ถือว่าดีจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ มีโอกาสได้งานอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ในเรื่องของการเงินของคุณวันนี้ก็ถือว่าจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะครับทั้งความรักทั้งญาติมิตรก็ถือว่าให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณด้วยเช่นกัน ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทำงาน ในด้านของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสทำธุรกรรมก็จะผ่านจะมีเงินมีทองเข้ามานะครับในด้านของความรักก็ระวังสุขภาพร่างกายของคนรักคู่ครองนิดนึง ของชาวราศีพฤษภ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนราศีเมถุนดวงชะตาของคุณในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับอย่างน้อยๆมีดบาดกระดาษบาด นะระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก นะครับวันนี้คุณก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งต้องระมัดระวังไว้ด้วยในเรื่องของการงานไม่ได้มีปัญหาอะไรผู้ใหญ่ก็ถือว่าดีอยู่ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวราศีกรกฎวันนี้คุณ ก็ถือว่าจะบริหารจัดการในสิ่งต่างๆได้ นะครับในเรื่องของการงานก็มีงานเข้ามา ในเรื่องของโชคลาภการเงินก็จะดีในระดับหนึ่ง ความรักก็ดีนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์ดวงคุณในเรื่องของงานวันนี้ ก็ต้อง นะครับอดทนค่อยเป็นค่อยไปคุณจะหวังใครช่วยเหลือในเรื่องของงานวันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ต้องทำด้วยตัวเองนะครับในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามา ความรักของคุณคนรักเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานนะครับ ต่อมาชาวราศีกัน ราศีกันดวงของคุณเนี่ยนะสิ่งที่สำคัญเลยให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของ คดีความ คำพูดคำจา นะครับเพราะดาวพุธของคุณเกาะนวางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ต้องระมัดระวังไว้ด้วยส่วนในเรื่องของการเงินของคุณดาวศุกร์อยู่ภพลาภะ งั้นดวงคุณเนี่ย ดาวศุกร์วันนี้การเงินก็ถือว่าดีได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน นะครับส่วนในเรื่องของความรักก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายวันนี้ดวงคุณจะใช้จ่ายมากเป็นพิเศษนะต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลดวงชะตาของคุณในวันนี้ก็ถือว่าการงานก็สามารถที่จะบริหารจัดการการงานได้การเงินก็จะมีรายได้ผลประโยชน์ที่ดีเข้ามา ความรักก็ถือว่าแฮปปี้ นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกดวงคุณในเรื่องของงานเนี่ยวันนี้ต้องระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของ การเงินนะดาวการเงินก็ถือมั่นคงดี นะงานมีปัญหาแต่มีเงินก็ยังอุ่นใจอยู่ นะส่วนในเรื่องของความรักของคุณเนี่ย ดาวศุกร์ก็อยู่ภพสู่ภะคู่ครองก็สนับสนุนส่งเสริม นะครับหรืออาจจะช่วยค้ำประกันด้วยก็ถือว่าดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูการเงินดีมีโอกาสได้รับเงินเก่าๆมีโชคลาภนะครับในด้านของการงานก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาคำพูด คำจาต่างๆด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณพยายามติดต่อสื่อสารให้เป็นในทางวิชาการคุณจะประสบผลความสำเร็จแต่ให้ระวังไฟดูดไฟช็อตนิดนึงนะครับอุบัติเหตุ ต่อมาชาวราศีมังกรคุณมีโชคลาภดีอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในเรื่องของการเงินคุณจะต้องขยัน นะครับดาวการเงินคุณเป็นอุตสาหะเนี่ยคุณต้องขยันขันแข็งในการหาเงินนะ แต่ถ้าคุณขี้เกียจเนี่ยโอ้ยบ่มีไกลนานในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของความรักก็ถือว่าคนรักของก็ดี คนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาข้องแวะคุณเนี่ยมากกว่า1คน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมวันนี้คุณก็จะมีเงินเข้ามาโชคลาภก็มีเข้ามา การงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย นะครับส่วนในเรื่องของความรักก็ไม่ค่อยดีทะเลาะเบาะแว้งกันจะมีการโต้เถียงเกี่ยวข้องกับบุตรบริวาร ต้องระวังนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนชาวราศีมีนวันนี้คุณจะมีรายจ่ายมาก นะครับการงานก็อาจจะมีเรื่องเสียหายมีอุปสรรค การเงินของคุณก็จะมีดอกมีผลกำไรเข้ามาก็ถือว่าโอเคดี ส่วนในเรื่องของความรัก นะครับก็ถือว่าดีให้ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนิดนึง บางทีคำพูดก็อาจจะเชื่อเฉือนไปบ้าง นะก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ครบแล้วทั้ง12ราศีนะเดี๋ยวมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมว่าดวงของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม โอเคให้เวลา10 วิเริ่มเจ๊กหงอซาสีหงอฉิบปล่อยเป้าจับ นะคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ว้า ราชินีถือถ้วยถือว่าดี นะครับจะมีโชคลาภนะผู้หญิงให้การสนับสนุนส่งเสริม งานคุณก็ไม่ได้มีปัญหาการเงินนะก็มีพอใช้นะครับในเรื่องของความรักก็มีโอกาสได้เข้าสังคมมีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองคุณได้ราชินีถือไม้เท้านะครับการงานของคุณก็ถือว่าดีแต่ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงจะประสบผลความสำเร็จในเรื่องของการเงิน นะครับอาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองต่างๆก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายส่วนมากคุณจะเป็นคนที่ใช้เงินในการแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของความรักคนโสด นะก็มีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองอย่างไม่คาดคิดนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3คุณได้ฟับ5เหรียญการเงินต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับถ้าการงานควรชะลอไว้ก่อนเป็นการดีต้องวางแผนก่อนนะการเงินของคุณเนี่ยก็ไม่ค่อยดีอย่างที่บอก ความรักคนโสดก็อยากที่จะมีคู่มีแฟน นะในดวงชะตา โอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวมทั้ง12ราศีนะถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียด นะครับดวงรายวันเนี่ยดูแค่สั้นๆแค่นั้นน่ะธรรมดา นะแต่ถ้าคุณมาดูดวงส่วนตัวของคุณเนี่ยมันจะละเอียดลึกมากกว่านี้ นะครับ โอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ